ครับพี่น้องครับสวัสดีครับ กลับมาพบรายการขับไปคุยหนุนใจไปนะครับ ตอนนี้ผมกำลังออกจากที่พักนะครับ มาเช่าอยู่ที่นี่นะฮะคืนละ500นะครับ จะสะดวกกว่านะฮะ เย็นวันนี้พี่น้องครับ 6:30 นก็จะมีนัดทานอาหารกับผู้รับใช้อีกท่านหนึ่งนะครับแต่เดี๋ยวคืนนี้ 2 ทุ่ม นะครับก็จะมีนัดกับเพื่อนๆนะครับทานกาแฟเนี่ย คือเมืองตรังเนี่ยเป็นเมืองที่ทานกาแฟทั้งวันพี่น้องครับถึงแม้ว่า 2 ทุ่ม 3 ทุ่มเนี่ยก็ยังนั่งทานกาแฟกันอยู่นะถ้าพี่น้องมาเมืองตรังก็จะรู้ว่าบรรยากาศเมืองตรังจะเป็นแบบนี้นะส่วนใหญ่ คนส่วนใหญ่ทานกาแฟนะครับ แล้วก็จะมีขนมจีน นะติ่มซำ หมูย่าง คือเมืองตรังเนี่ยจะมีอาหารนี่ค่อนข้างเยอะนะครับ เดี๋ยวผมจะออกไปทางถนนห้วยยอดนะครับเดี๋ยวเลี้ยวซ้ายเข้าตลาดนะ เนี่ยมันก็ใกล้พี่น้องครับไม่ได้ไกลมากนะครับ ก็ขอบพระเจ้าวันนี้มีโอกาสได้พบปะกับอาจารย์พรสวงนะครับก็มีโอกาสได้พูดคุยแล้วก็แชร์งานประสบการณ์นะครับพันธกิจที่ทำอยู่เนี่ย ก็ได้พบปะคุณพ่อนะครับ ได้พบปะอาจารย์พรสวงศิษยาภิบาลคริสตจักรตรังแล้วก็ได้พบปะเพื่อนๆ ก็ถือว่าจังหวัดตรังเนี่ยภารกิจส่วนใหญ่ก็โอเคนะฮะ ก็ส่วนใหญ่จะใช้เวลาอยู่กับเพื่อนๆจะเยอะหน่อยนะครับ เพราะเพื่อนๆส่วนใหญ่ทั้งหมดเลยพี่น้องครับยังไม่เป็นคริสเตียน นะจริงๆอาจารย์บนสวงก็เป็นเพื่อนในกลุ่มนี้นะครับเดี๋ยวเนื่องจากอาจารย์บนสวงนี่ส่วนใหญ่ก็จะอยู่ที่คริสตจักรก็เลยไม่ได้พบปะเพื่อนๆกลุ่มนี้นะฮะ แต่ที่ผมมาเนี่ยก็คืออยากจะมาพบปะกับเพื่อนๆนะครับ ขออนุญาตเปิดไฟอีกฝั่งหนึ่งนะครับเพราะว่าตอนนี้แสงมันน้อยนะฮะนี่เป็นถนนห้วยยอดนะครับ ซ้ายขวากลางคืนพี่น้องครับโอ้โหควรจะออกมาทานอาหารเยอะมาก เดี๋ยวผมจะพาพี่น้องไปวนตลาดนิดหนึ่งนะฮะ ตอนนี้ผมใช้ไมค์ Saramonic นะครับเนี่ยผมเหน็บไว้ตรงเข็มขัดนะครับ วันนี้ก็เอารถไปล้างด้วยนะครับเนื่องจากว่า ตอนที่ผ่านตรงช่วงชัยยาสุราษฎร์ ตรงนั้นเนี่ย เคยผ่านน้ำท่วมมาก่อนเพราะฉะนั้นมันก็จะมีฝุ่น นะและบางทีก็เข้ามาฉีดน้ำและน้ำเนี่ยมันจะก็กระเด็นขึ้นมา รถที่วิ่งนำหน้าเนี่ยก็จะเป็นฝุ่นละอองน้ำสกปรกนะเป็นน้ำสีดินนะฮะ มันก็จะมาเกาะกระจกเกาะรถเต็มไปหมด นะครับโอ้โหวันนี้พี่น้องครับกว่าจะได้ล้างรถนะครับตั้งแต่เช้าวนไปวนมา ก็พอดีผมรู้จักแค่2ที่นะฮะทั้ง2ที่รถเต็มหมดนะครับเลยมีโอกาสวันนี้ช่วงบ่ายได้มีโอกาสนะครับ ล้างรถนะครับตอนนี้รถสะอาดสะอ้านนะครับก็ขอบคุณพระเจ้า ผมมีนัดประมาณ 6:30 นนะครับ 6:30 นนะครับเพราะฉะนั้นก็ใช้เวลาตรงนี้ในการถ่ายทำรายการก่อนนะครับ เนี่ยตอนนี้เราเริ่มที่จะเข้าทางตลาดนะครับเดี๋ยวจะผ่านคริสตจักรตรังด้านหลังนะครับพอดีข้างหน้าตรงไปนี่เป็นวันเวย์ นะครับเราจะผ่านด้านหลัง เมื่อกี้ด้านหลังก็เพิ่งแยกย้ายจากเพื่อนๆนะครับก็มีร้านกาแฟนะครับก็มานั่งทานกาแฟพูดคุยกัน นะ เนี่ยถ้าตรงไปคริสตจักรตรังนะครับอยู่ซ้ายมือนะแต่ว่าวันเวย์ไปไม่ได้ นะเราต้องเลี้ยวซ้ายที่นี่นะครับแล้วอ้อมไปด้านหลังแล้วก็ออกตลาดนะครับ ก็ขอบคุณพระเจ้าพี่น้องครับตรังบ้านเกิดนะผมอยู่เมืองตรังเรียนที่นี่นะครับที่นี่ก็มีโรงเรียนคริสเตียนเนี่ยประมาณรู้สึกจะจำไม่ผิดนะ3โรงเรียนด้วยกันนะดารุโนไทย ตรังคริสเตียนแล้วก็บูรณะลำลึกนะครับ นี่ฮะ ขวามือผมนะฮะนี่รั้วยาวนะครับนี่เป็นคริสตจักรตรังนะครับ นะ ผมตอนนั้นเนี่ยอยู่ที่นี่นะตอนนั้นโบสถ์ใหญ่นะกำลังเริ่มสร้างนะครับ ผมก็อยู่ นมัสการนะครับโบสถ์หลังเล็กๆนะครับที่ดูเหมือนกับสไตล์ยุโรปมีหอระฆังด้วย วันนี้ก็มี นักท่องเที่ยวนะครับที่มาถ่ายรูปบางทีก็มีคนมาถ่ายรูปแต่ว่าอาจารย์บนสงจะซีเรียสนะครับว่าคือมาถ่ายรูปใน สถานสถานเนี่ยก็ต้องแต่งกายเรียบร้อยนะพอดีมีพี่น้องเขาแต่งตัวไม่เรียบร้อยนะครับถอดเสื้อมาเป็นสายเดี่ยวกันจะถ่ายนะครับก็เลยตักเตือนกันไปเนี่ย ว่าคือเราให้ถ่ายได้นะครับแต่ว่าให้แต่งตัวเรียบร้อยนะครับ แต่ว่างดถ่าย เกี่ยวกับงานแต่งงานนะครับ เวดดิ้งต่างๆห้ามนะครับเมื่อก่อนยกกองถ่ายมาเลยนะครับเพราะว่าตัวโบสถ์ตรังมันจะสวยนะครับ สีออกส้มๆสวยๆนะครับเป็นคลาสสิกนะ ทุกคนรู้สึกว่า อยากจะมาถ่ายนะครับ คือให้ถ่ายได้พี่น้องครับแต่ให้อยู่ในกติกามารยาทนะครับแต่งตัวเรียบร้อยนะครับไม่โป๊นะครับสายเดียวนี่ไม่ให้ นะฮะ เดี๋ยวพรุ่งนี้ผมคิดว่าน่าจะเอาโดรนนะครับมาบินถ่ายที่คริสตจักรตรังนะครับแต่จะมาสมว่ามาบินเย็นๆดีกว่าลมจะได้ไม่แรง ช่วงเช้านะฮะลมจะแรงนะครับตรงนี้เป็นตลาดเลยนะครับ นี่มีร้านอาหารอร่อยๆเยอะนะส่วนใหญ่ก็เป็นอาหารแบบสไตล์แบบคนจีน ถ้าพี่น้องสังเกตนะบ้านก็ยังแบบตึกสไตล์จีนเก่าๆ ร้านกาแฟเต็มไปหมดนะฮะ ที่กระจายไปรอบนอกก็เยอะนะครับเดี๋ยวคืนนี้เนี่ยผมจะมากินกาแฟเพื่อนตรงหลังตลาดที่นี่นะฮะเราจะมาทานที่นี่กันทุกครั้ง ก็ถือเป็นแหล่งนัดพบเพื่อนฝูง นะครับ ก็โอเคพี่น้องครับเราไม่ได้ไปดื่มเหล้านะฮะเราก็มาดื่มกาแฟกันนะครับ พูดคุยกันหนุนใจกันแล้วแต่นะครับ คือถ้าผมจำไม่ผิดนะครับอาจารย์ นะครับ นัดผมทานอาหารเนี่ยครับอีกถนนหนึ่งนะ ตอนนี้เราตรงขึ้นไปนะครับข้างบนสุดนั้นจะเป็น ศาลากลางนะครับ และตรงนี้จะเป็นจุดไฮไลท์นะครับก็คือหอนาฬิกาจังหวัดตรัง นะครับตอนนี้เนี่ยโทรศัพท์มันอัพแสงนะครับให้ดูแบบสว่างขึ้นจริงๆตอนนี้เนี่ยมันโพลเพลแล้วนะครับ เนี่ยตรงนี้นะครับ ตรงนี้จะเป็นหอนาฬิกานะพี่น้องเดี๋ยวต้นไม้มันบังอยู่เนาะ เห็นไหมครับนานมาแล้วพี่น้องครับตรงนี้นะฮะ สมัยผมเด็กๆที่นี่นะครับเราก็จะมีงานรอบศาลากลางนะครับเนื่องจากเมืองตรังเนี่ยเป็นเมืองคล้ายๆแบบเป็นเนินเป็นภูเขา นะครับเพราะนั้นขับรถเดี๋ยวก็ลงเนินเดี๋ยวก็ขึ้นเนินนะครับสถานที่สำคัญสำคัญเนี่ยก็จะอยู่ด้านบนที่นี่นะครับรวมทั้งจวนผู้ว่าก็อยู่ถัดไปอีกนิดนึงก็เป็นขึ้นไปเป็นเนินภูเขาเหมือนกัน เดี๋ยวเลี้ยวขวาไป ก็จะผ่านโรงเรียนเก่าอดีตโรงเรียนเก่าตอนนี้เขาย้ายแล้วนะครับ โรงเรียนบูรณะลำลึกนะครับอยู่ขวามือเดี๋ยวผมจะขับวนไป นะครับ เพราะเดี๋ยวสถานที่ที่เขานัดทานอาหารเนี่ยไปอยู่แถวๆสนามกีฬา นะครับผมก็จะวนไปแถวนั้นนะครับใกล้ๆนะครับก็ถือโอกาสจัดรายการแล้วพาพี่น้องชมจังหวัดตรังไปด้วยนะฮะ ตรงนี้เป็นโรงแรมตรังนะครับเป็นโรงแรมเก่าแก่ นะที่นี่นะครับ ถนนกว้างขวางพี่น้องครับเพราะฉะนั้น เมืองตรังนี้แบบอยู่แบบสบายๆนะครับเป็นเมืองเล็กๆแต่มีสถานที่ท่องเที่ยวเยอะทั้งทะเลทั้งน้ำตกอาหารการกินเพียบนะครับ อยู่ที่นี่ก็สะดวกสบายนะ นี่นะครับตอนนี้เราผ่านโรงเรียนสภาราชินีก็เป็นโรงเรียนเก่าแก่เหมือนกัน นะไปอีกหน่อยก็เป็นโรงเรียนวัดควร นะ นี่ฮะ ผมจะพาพี่น้องไปเรื่อยๆนะครับ ไม่พอดีผมจะมาสำรวจด้วยนะครับว่าร้านติ่มซำนะคืนนี้เนี่ยนัดกันที่ร้านติ่มซำชื่อร้านอะไรไม่ทราบละแต่อยู่อีกเส้นหนึ่งนะครับถนนจะคู่ขนานกันอยู่ นะครับมาทางนี้เนี่ยริมถนนนี่ก็เยอะแยะพี่น้องครับร้านอาหารร้านกาแฟ นะครับสังเกตได้ง่ายถ้าร้านไหนนะครับเป็นร้านอาหารกาแฟนี่ก็จะมีรถมอเตอร์ไซค์จอดเต็มไปหมด นะครับ จริงๆมันก็ออกมารอบนอกมีถนนตัดใหม่หลายเส้นนะครับที่ผมไม่คุ้นเคย นะตอนที่กลับมาช่วงแรกๆก็งงเหมือนกันพี่น้องครับเพราะว่า เราไม่คิดว่ามันจะขยายเมืองได้เร็วแล้วก็ออกมาเยอะนะ ที่นี่เนี่ยผมเคยมาถ่ายร้านกาแฟชื่อเกรนะเกรคอฟฟี่ใช่ไหม ตอนนี้ก็เปิดร้านอีกสาขาหนึ่งนะครับเป็นร้านค่อนข้างจะ ดูดีเลยนะครับพี่น้องมี3ชั้นมีอินเทอร์เน็ตพร้อมนะครับ กาแฟก็อร่อยบรรยากาศก็ดีนะครับเหมาะสำหรับมาถ่ายคลิปวิดีโอถ่ายรูปนะ โอเคผมจะเลี้ยวซ้ายที่นี่แล้วกันนะครับ ผมกำลังจะหาปั๊มคันเทคเพราะว่าเขาบอกว่ามันอยู่ใกล้ๆปั๊มคันเทค ทีนี้ผมสันนิษฐานว่าอยู่อีกเส้นหนึ่งนะครับตอนนี้เราเลี้ยวมาอีกเส้นหนึ่ง ก็โยงใยไปหมดพี่น้องครับถนนนะครับแต่ว่าที่ผมชอบคือถนนจะกว้างนะถึงแม้มีรถจอดริมถนนนะครับแต่บรรยากาศก็ยังสบายๆนะครับ ผมคงใช้เสี่ยวมี่มี 10T Pro นะครับสังเกตว่าเขาอัพแสงขึ้นมาเยอะพอสมควร นะครับท้องฟ้ายังแจ่มใสเลยจริงๆตอนนี้เนี่ยเริ่มโพลเพลแล้วครับ นะ หรือไม่เราอาจจะ ไปตั้งตัวกำหนดเอาเองได้นะครับแต่พอดีผมตั้งออโต้ไว้นะเพื่อสะดวก ตรงนี้ก็มีหมูกระทะด้วยนะครับเนี่ยเยอะแยะแล้วพี่น้องครับร้านอาหารซ้ายขวาเต็มไปหมด นะ เพียบเลยครับร้านชากาแฟ ส้มตำลาบมีทุกอย่าง นะครับ ส่วนตัวผมเป็นคนที่ชอบอาหารจีน นะก็มีอยู่ร้านหนึ่งที่คุณพ่อพามาทานอยู่บ่อยๆนะครับร้านโกกิมอยู่หลังตลาดนี่เอง มันจะมีอาหารเมนูหนึ่งที่ผมจะต้องกินให้ได้นะครับก็คือหมูโกยุก ผมชอบเรียกผิดเรียกถูกไม่รู้นะครับ เป็นหมูสามชั้นนะพี่น้องแล้วก็จะมีถ้าต้นตำรับเลยเนี่ยมันจะมีสลับกับเผือก จะหาทานได้ยากนะยุคปัจจุบันนอกจากงานแต่งงานใหญ่ๆนะครับก็จะมี นะผมกำลังเลี้ยวมาทางนี้นะครับผมไม่แน่ใจตรงนี้จะมีปั๊มคาลเท็กซ์หรือเปล่า ตัวนี้เอสโซตรงนู้นปตท.เนี่ยร้านอาหารหมดเลยนะครับ ซ้ายขวาผมนะฮะ สโลแกนนะครับหรือคำขวัญของเมืองตรังก็คือ นะครับ ชาวตรังใจกว้างสร้างแต่ความดีประมาณนั้นเลยครับพี่น้อง ตอนนี้ผมก็ยังไม่เห็นปั๊มคาลเท็กซ์นะครับ เดี๋ยวผมไปเรื่อยๆนะครับ ดูว่าอยู่ตรงไหนเนี่ย มีไหมเอ่ย อาจจะต้องไปอีกที่หนึ่งหรือเปล่าเดี๋ยวนะครับ มาสำรวจก่อน <laughs> นะสำรวจกันก่อน นะครับ ก็เริ่มมืดลงแล้วครับ เนี่ยตรงนี้นะครับ เส้นนี้เส้นสนามกีฬาเนี่ยของกินจะเยอะมาก นะครับถ้าเกิดมาเมืองตรังต้องมาเส้นนี้นะครับมีร้านอาหารเยอะแยะไปหมดซ้ายขวา นะครับ หลากหลายนะครับแล้วก็มีสนามกีฬาเพราะว่าคนมาออกกำลังกายเยอะเมื่อก็ออกเสร็จแล้วนะครับก็จะมานั่งดื่มกินก่อนกลับบ้านนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็เลยจะเป็นแหล่งที่ค่อนข้างจะจอแจนิดนึง นะครับ โอเคนะผมมองไม่เห็นปั๊มคาลเท็กซ์นะครับแสดงว่าจะต้องไปฝั่งนู้นอีกนะฮะ ไม่เป็นไรครับพี่น้องครับถือโอกาสขับรถไปด้วยนะฮะ แบ่งปันหนุนใจพี่น้องไปด้วยนะครับ ก็ขอพระเจ้านะครับเนี่ยสนามกีฬานะฮะ ขอพระเจ้าอวยพรจังหวัดตรังนะครับพี่น้องอธิษฐานเผื่อคนตรัง นะครับที่คนตรังจะได้สัมผัสกับความรักของพระเจ้านะครับที่คนตรังจะมีโอกาสได้เปิดใจต้อนรับพระเยซูคริสต์ นะเป็นพระผู้ช่วยรอดนะครับเพราะว่าเป้าหมายของพระเยซูคริสต์พี่น้องครับก็คือคนทุกชนชาติคนไทย ก็ทุกภูมิภาคนะครับเป็นเป้าหมายของพระเจ้าที่อยากจะเห็นพี่น้องคนไทยนะครับ ได้เข้ามาสัมผัสถึงความรักของพระองค์ ได้รับการช่วยเหลือที่มาจากพระเจ้านะครับ โอเค นั่นแสดงเนี่ยพิซซ่าตรงนี้มีพิซซ่าฮัทด้วย นี่ร้านอะไรไม่รู้เนี่ยลิชชี่ร้านอาหารตรงนี้ก็ดัง นะฮะ บางร้านนี่ก็เป็นพรรคพวกกันเป็นเพื่อนกันนะครับ ตอนนี้ผมวนกลับมาเส้นสารกลางนะครับเดี๋ยวเลี้ยวซ้ายอีกรอบหนึ่ง นะครับ ก็โอเคพี่น้องครับอย่างน้อยผมก็ได้มีคลิปวิดีโออีกสักคลิปหนึ่งนะครับ ตัดต่อพี่น้องนะครับ หนุนใจพี่น้องครับใน ค่ำคืนนี้นะครับ ก่อนนอนนะฮะอ่านพระคัมภีร์ชำระจิตใจอธิษฐานสารภาพบาปต่อพระเจ้า นะ อย่านอนบ่มความบาปไว้นะครับพระเจ้าไม่พอพระทัยนะฮะ เราเองเป็นปุโรหิตของพระเจ้านะครับปุโรหิตต้องรักษาชีวิตที่สะอาดบริสุทธิ์ เราอาจจะมีผิดมีพลาดพี่น้องครับแต่ก็ต้องชำระเหมือนรถใช่ไหมฮะ มันก็สกปรกเมื่อเราเดินทาง นะฮะ ผมก็คงไม่ปล่อยรถมันสกปรกนะฮะผมก็ต้อง ทำความสะอาดเอาไปล้างเนี่ยตรงนี้ปิดเป็นถนนคนเดินนะฮะเมื่อก่อนไม่มีนะครับ ตอนยุคผมเนี่ยไม่มีนะตรงนี้นี่ก็ปิดถนนเลยนะครับ ก็กะว่าจะมาเดินมาเดินยังไม่เข้าไปเดินสักทีนึง เนี่ย อย่างเนี้ยขวามือผมเป็นศาลากลางนะครับพี่น้องเป็นตึกอาคารสำนักงานเกี่ยวกับราชการทั้งหมด นะตอนนี้เราลงมาที่หอนาฬิกาอีกแล้วนะครับ ประมาณนั้นเลยนะครับพี่น้องตรงนี้นะฮะ ความสวยงามของจังหวัดตรังก็อยู่ประมาณนี้นะครับพี่น้องเมืองเล็กๆพี่น้องครับแต่น่าอยู่ นะครับก็ขอบคุณพระเจ้านะครับ โอเคพี่น้องครับผมก็จอดรอไฟแดงที่นี่นะครับอย่างไรก็ตามพี่น้องครับติดตามรับชมกันต่อไปผมจะออกเดินทางจากจังหวัดตรังนะครับไปหาดใหญ่ ในเช้าวันที่ 9 นัดอาจารย์สุทัศน์ไว้แล้วนะครับ กับอาจารย์ยุทธจักรด้วยนะครับไปถึงที่นั่นนะครับพูดง่ายเริ่มรับใช้เริ่มเยี่ยมเยียนพี่น้องสมาชิก นะครับ โอเคพี่น้องครับก็ขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องทุกท่านนะครับสวัสดีครับ